สวัสดีครับท่านข่าวกับผมเดียวทันชนงงามเหลือนะครับและชวนเพื่อนรู้ทันข่าวสารการเตือนภัยรูปแบบต่างๆนะครับมาติดตามความคืบหน้าเฮลิคอปเตอร์ของแม่ทัพภาคสี่ตกนะฮะ ยังคงต้องตามกันต่อนะครับความคืบหน้าเฮลิคอปเตอร์แม่ทัพภาคที่สี่ลงจอดฉุกเฉินในสวนยางพาราเจ้าหน้าที่ฝ่ายนิรภัยกองทัพบกเข้าไปตรวจสอบซากเฮลิคอปเตอร์เพื่อวิเคราะห์สาเหตุนะครับพร้อมกับนำเครื่องจักรแยกชิ้นส่วน เคลียร์พื้นที่ขณะที่นักบินเนี่ยเปิดใจเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ คือพันตรีประสาน นักบินเฮลิคอปเตอร์แบล็คฮอคนะครับก็เล่าเหตุการณ์ที่ต้องตัดสินใจลงจอดฉุกเฉินกลางสวนยางพาราของชาวบ้านคลองยาตำบลวังใหญ่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาเมื่อสองวันก่อนนะฮะแล้วก็ยังคงบอกด้วยว่าพยายามควบคุมเครื่องให้ร่อนลงตามยุทธวิธีแล้วแต่ว่าจุดร่อนลงนั้นเนี่ยห่างจากเป้าหมายที่เป็นทุ่งหญ้าเล็กน้อยครับเนื่องจากว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็พยายามควบคุมเครื่องให้ได้พร้อมกันนี้ก็ยังบอกด้วยว่าที่ผ่านมาเนี่ย มีการตรวจเช็คสภาพเครื่องอยู่เสมอแล้วก็ไม่มีสัญญาณเตือนใดๆก่อนเกิดเหตุเลยนะฮะขณะที่พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่สี่และทหารที่โดยสารมารวมกันสี่นายที่ได้รับบาดเจ็บเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะครับซึ่งรายงานว่าทั้งหมดในอาการปลอดภัยแล้วส่วนซากเฮลิคอปเตอร์ลำเกิดเหตุนะครับได้รับความเสียหายค่อนข้างมากครับเนื่องจากว่าฟาดเข้ากับต้นยางพาราลักษณะคือว่าตะแคงข้างด้วยเบื้องต้นคือเจ้าหน้าที่เนี่ยนำรถแบ็คโฮเข้าไปรื้อแล้วก็แยกชิ้นส่วนเพื่อเคลียร์พื้นที่จุดเกิดเหตุรวมทั้งเส้นทางเข้าออกล่าสุดการเก็บกู้ซากเฮลิคอปเตอร์เสร็จสิ้นแล้วนะครับเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาโดยแยกเป็นสองส่วนครับคือส่วนหัวและก็ส่วนหาง ก่อนเคลื่อนย้ายนำชิ้นส่วนเนี่ยไปเก็บไว้ที่ศูนย์ซ่อมบำรุงที่กองพันซ่อมบำรุงทหารบกจังหวัดลพบุรีตามแผนที่วางเอาไว้ครับจากนั้นเจ้าหน้าที่ฝ่ายนิรภัยของกองทัพก็เข้าเข้าไปตรวจสอบทางเทคนิคนะครับเพื่อวิเคราะห์หาสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้อีกครั้งนึงด้วยนะครับ